คุณชินวร บุญยเกียรติประธานวิปรองประธานวิปรัฐบาลขณะเดียวกันก็เป็นประธานวิปของประชาธิปัตย์
ซอฟ ใช่ค่ะสสนครศรีธรรมราชปชปกันบ้าง
ระบุในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปชว่ามีที่ดินประเภทที่เรียกว่าภบทห้า
ค่ะ
เจ็ดสิบไร่
อืม
มีราคาด้วยนะ
ค่ะ
สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นบาทเราจะไปกันที่คุณชินวร
อืม อืม
บุญยเกียรติครับ
สวัสดีค่ะคุณชินวรค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์
ครับครับ
และก็ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับครับคุณชินวรที่ดินเจ็ดสิบไร่ที่ยื่นต่อปปชนั้นนะครับมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม
เป็นที่ดินของภรรยานะครับ
ของภรรยาค่ะอยู่แถว
ฮะ
ครับก็
ไหนคะอยู่แถวไหนอืม
แปลงแรกก็อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งเป็นของคุณพ่อของเขาเดิมนะครับ
อ๋อของคุณพ่อภรรยา
อ๋อครับ
พ่อของเขาเสียชีวิตก็เป็นมรดกของภรรยาซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
แปลงที่สองเนี่ยก็เป็นอยู่ที่หมู่ที่สองนาบอนนะครับ
อืมหือ
ก็เป็นที่ดิน ของคุณย่าของผม
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
คุณย่า
ก็
คุณย่าคุณชินวร
อืมอืม
ของคุณย่าของผมแต่ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์นะครับ
อืม
อ๋อห้าห้า
ค่ะ
แล้วก็รอตอนนั้นช่วงนั้นจะออกเอกสารสิทธิ์โดยการเดินออกเอกสารสิทธิ์ตำบล
ครับ
แต่ว่ามันหมดงบประมาณไปก่อนนะครับก็ยังค้างอยู่ประมาณสิบห้าไร่
ครับ ครับ ครับ
ก็ คุณย่าก็ขายต่อไปให้ลุงเขาอีกคนหนึ่ง ไม่ได้เป็นที่ ที่มีเอกสารสิทธิ์แล้วก็ภรรยาเขาเห็นว่าเป็นที่ที่ติดกันเดิมอยู่แล้วก็ซื้อไว้
อืม
นะครับ
อ๋อภรรยาไป
อืม
อีกแปลงหนึ่งก็ก็เช่นเดียวกันอยู่ที่
ซื้อ
ทุ่งสงนะครับก็
อืม
เป็นอีกอำเภอหนึ่งก็ได้ซื้อต่อมาจากคุณสมพรหนูพยันเช่นเดียวกันนะครับ
อ๋
อืม
สรุปว่าทั้งสามที่นี้ครับไม่ใช่เป็นการบุกรุกป่าหรือเขตพื้นที่ป่า
อ ครับ
และก็ไม่เป็นพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตสปกนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในกรณีที่ดินมรดกนั้นในขณะนี้ชาวบ้านก็เข้าชื่อกันเพื่อต้องการ
ครับ
ให้คณะกรรมการทำงาน นโยบายปฏิรูปที่ดินเนี่ย
ครับ
ออกโฉนดต่อไปอยู่แล้วด้วยนะครับ
ครับ
อ๋อชาวบ้าน
ส่วนแปลงที่สองเนี่ยสามารถออกโฉนดได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ถ้าถ้าออกก็ต้องออกไปออกเป็นรายบุคคลก็มีค่าใช้จ่าย
ครับ
ก็เราไม่มีความจำเป็นอะไรเพราะไม่ได้มีการจะซื้อขายนะครับแปลงนี้
ครับ โอเค
ส่วนแปลงที่สามนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็ ทางราชการเนี่ยได้ให้ประชาชนลงชื่อกัน เพื่อที่จะออกนโยบออกออกโฉนดตามนโยบายของรัฐบาล
ครับ
อยู่แล้วเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นที่ชุมชนแล้วครับ
ครับ ครับครับครับ
โดยเฉพาะพื้นที่ที่บ้านภรรยาเนี่ยมีโรงเรียนมีวัดมี
ครับ
ถนนลาดยาง
ครับ
ไปแล้วในส่วนนั้นและผมเองก็ได้ยื่นปปชโดยเปิดเผยโปร่งใส
ครับ ครับ ครับ
ก็เชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ กระทำผิดกฎหมายอะไรนะครับ
ครับ
อย่างตรงไปตรงมา
ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนยื่นมากที่สุดเลยเพราะว่าทั้งยื่นในฐานะตำแหน่งทางการเมืองยื่นในฐานะสสยื่นในฐานะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ผมว่ารวมแล้วเกือบยี่สิบครั้งแล้วล่ะครับยื่น
อ๋อ ยื่นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
ในส่วนตรงนี้
ทั้งสามแปลงนี้ยื่นทุกครั้งที่เข้าสู่การเมืองว่างั้นเถอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เรียนถามนิดนึงสิครับสถานะของที่ดินเนี่ยนะฮะย้อนความนิดนึงที่ดินตรงทุ่งใหญ่เนี่ยสถานะของที่ดินมันเป็นภบทห้าหรืออะไรฮะ
คือตามจริงปทห้านี่มันเป็น ใบเสียความบำรุงท้องที่ครับ
ค่ะ
ไม่มีผลอะไรในเรื่องของการครอบครอง
ครับ
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นการครอบครองมือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้สองแปลงคือที่ทุ่งใหญ่กับที่ทุ่งสงเนี่ย เเมื่อมีข่าวกรณีนี้ตั้งแต่ปีหกสองเนี่ย ภรรยาผมก็เห็นว่า ไม่ต้องการที่จะให้มารบกวนผมในการต้องไปยื่นบัญชีทรัพย์สินเขาก็
ครับ
มอบการครอบครองคือขายไปให้กับลูกหลานเขาไปแล้วใน
อ๋อ
อ๋อขายให้
ขณะนี้
ขายออก
ลูกหลาน
ผมก็ไม่ได้
ไปแล้ว ขายออกไปแล้วให้ลูกหลานอืม
ภรรยาก็ไม่ได้ครอบครองแล้วครับครับ
เออขายให้ลูกหลานทั้งที่ทุ่งใหญ่และทั้งที่ทุ่งสงนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นที่ดินมือเปล่าอะครับเป็นที่ดินปทห้าเนี่ยสามารถที่จะขายได้เลยครับไม่ต้องไปจดทะเบียนอะไรครับ
ที่ดินภบทห้าไม่ใช่ทรัพย์สินมันขายได้เลยฮะ
มันห้ามถือครองห้ามขายนี่คะ
เป็นเป็นทรัพย์สินที่เราถือครองอยู่ครับเพราะว่ามีการปลูกยางพารา มีอะไรอยู่ครับ
โอ
นี่แหละครั้บจึงปปชในช่วงแรกๆนี่คือให้รายงานหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยังยืนยันเช่นเดิมนะครับว่า ตามจริงคนที่รายงานปปทห้าก็ดีหรือว่าเอกสารสิทธิ์ใดๆก็ดีต่อปปชนะผมถือว่าเป็นการแสดงตนอย่างเปิดเผยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ตามจริงปปชน่าจะไป ค้นหานักการเมืองที่ซ่อนเร้นที่ดิน โดยไม่ได้มีการชี้แจงต่อปปชเนี่ยให้มากกว่าไม่นั้นต่อไปเนี่ยพอเรื่องนี้ขึ้นมาโดยเอาของคุณปรินาเป็นเรื่องหลัก
ครับ ครับ
ซึ่งคุณปรินาเนี่ยเป็นเป็นคนรักกรณีกับพวกผมจะมาถูกไหมครับ
ใช่
อืม
แต่มันกลายเป็นให้กระทบไปหมดเลยต่อไปใครเป็นนักการเมืองถ้านักการเมืองคนนั้นเกิดในพื้นที่เช่นเหมือนภรรยาผมเนี่ยเกิดที่ทุ่งใหญ่หรือเกิดที่อำเภอบางขันที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเกือบทั้งตำบลเป็นพื้นที่ลักษณะนี้หมดละครับ
ครับ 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 ครับ
อืม
ก็ต่อไปเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนักการเมืองเลยครับ
โอเค
ค่ะ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
คนจนแบบนี้
ภรรยาขายไปสองแปลงแล้วใช่ไหมคะ ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งหรือเปล่าคะ
ยังเหลืออีกแปลงหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะออกโฉนดได้เลยครับในขณะนี้แปลงนี้
สถานะของที่ดินที่บางบอน
เข้าลักษณะที่ที่ดินรอบข้างก็เป็นโฉนดหมดแล้วครับ
ครับครับครับที่ดินที่นาบอนสถานะของมัน เป็นภบทห้าด้วยหรือเปล่าฮะ
เป็นบคือเป็นบทบห้าครับยังยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ขอในการที่จะออกเป็นโฉนดนะครับ
แต่สามารถขอออกเป็นโฉนดได้นะฮะ
แต่ มันเป็นพื้นที่ที่อยู่ในข่ายที่สามารถออกโฉนดที่ดินอ่าเป็นการเดินเดินเป็นรายตำบลตามนโยบายของรัฐบาลได้
อ๋อ
ฮะ
อ๋อออกโฉนดได้เดินสำรวจอืม
หรือ จะไปออกเป็นส่วนตัวก็ได้ครับในกรณีตรงนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตโฉนดที่ดินรอบหมดแล้วครับเพียงแต่ว่าตอนเดินออกโฉนดเนี่ยเขาเดินมาไม่ถึงในส่วนในส่วนแปลงของผมด้วยครับ
ครับ อ๋อ
อืม
แปลง
ครับ
งบหมดอืม
ของภรรยาด้วยครับ
อ๋อครับงบหมดซะก่อน
งบหมดซะก่อนเลยไม่
งบหมด
ใช่ครับ
ไม่
ซะก่อน
ใช่ครับงบหมดไปก่อน
ได้ออกโฉนดอืม
อ๋อครับ
มารอบที่สองก็คงได้ทำเป็นโฉนดเรียบร้อยครับ
ครับครับถ้าฉะนั้นคุณนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกำกับดูแลกรมกรมที่ดินด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับตอนนี้ผมก็เลยทำวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับมันมีหลายกรณีในเขตพื้นที่ผมเนี่ยนะ เพราะเขตพื้นที่ผมนี่เป็นเขตที่หกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อำเภอฉวางอำเภอช้างกลางอำเภอพิปูนอำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอถ้ำพนาราอำเภอบางขันเนี่ย จะมีที่ดินในลักษณะอย่างนี้เยอะมากเลยครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดประโยชน์กับทางราชการนะครับ
ครับ
ก็ควรที่จะได้ขึ้นโฉนดที่ดิน
โอเค
เพื่อเวลาเขามีการซื้อขายนี่ก็จะได้เก็บค่าธรรมเนียมค่าภาษีนะครับ
ครับ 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 โอเค ครับ ครับครับ
ไม่นั้นเนี่ยก็ก็ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เสี่ยงต่อต่อการตีความทางกฎหมายอยู่
ครับเข้าใจเข้าใจ
ทั้งทั้งที่ไม่ได้อยู่ในเขตป่าและไม่ได้อยู่ในเขต
ฮะ
การประกาศเขตสปกนะครับผมยืนยันชัดเจนอย่างนี้ครับ
ครับ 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 โอเคเข้าใจแล้วทำไมรัฐมนตรีนิพนธ์ประกาศโครงการเดินสำรวจออกโฉนดอีกครั้งทั่วประเทศจึงมีเสียงเฮกันเยอะพอสมควร
ค่ะ อืม
ซึ่ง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 ตรงนี้จากโครงการที่คุณ
ใช่ครับเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจริงๆครับแล้วก็เป็นความต้องการที่จะต้องสร้างมูลค่าเพิ่มในที่ดินที่ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดยายอะครับ
อ๋อ อืม
อืม
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ครับประชาชนนี่มีเยอะเลยในเขตพื้นที่ผมเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เรียกร้องและขับเคลื่อนให้เป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยซ้ำไป
เข้าใจแล้ว ครับ
ที่เรียกว่านโยบายโฉนดสีฟ้าตอนหาเสียงไงครับ
ครับครับ
ค่ะ
และตอนนี้คุณนิพนธ์ก็มาขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็ได้ไปในจำนวนเยอะพอสมควรแล้วครับ
แต่ ครับ ครับ ครับครับแต่ไอ้
ค่ะ
ผมก็เรียกร้องว่ารีบมาทำเขตผมด้วยครับ
การเดินสำรวจ ครับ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 ก็ก็ก็ที่นาบอนของคุณชินวรก็ได้อานิสงส์ไปด้วยนะโอเคว่ากันอย่างนั้นเถอะ
อืม
อืม
ใช่ครับได้ด้วยครับ
โอเคแต่คราวนี้อย่างนี้คุณชินวรฮะการเดินสำรวจแล้วก็แปลงภบทห้าเป็นโฉนดมันจะมีช่องว่างช่องโหว่ให้นายทุนเข้ามาทำอะไรหรือไม่ครับจากประสบการณ์
ได้ด้วยรอบนี้อืม
มันก็เข้ามาไม่ได้นะครับหนึ่งคือต้องมีหลักฐานที่เป็น เอ่อไอ้นั่นชัดเจนคือต้องมีหลักฐานที่เป็นนทสามอยู่เดิมหรือว่ามี หนังสือที่ทางราชการรับรองอยู่เดิมประการที่สองคือสามารถพิสูจน์ ตรวจสอบเขตนะครับได้อย่างชัดเจนว่า ในรอบเขตนั้นนะไม่ใช่เป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ที่คนอื่นออกโฉนดอยู่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ไปยื่นในช่วงที่มีการในการออกเอกสารสิทธิประเภทแต่ละประเภทไปเช่นในบาง บางปีก็ออกสคหนึ่งถูกไหมครับ หรือบางพื้นที่ออกนสสองถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็ออกนสสามครุฑดำถูกไหมครับ
โอเคครับ
แต่ว่าบางบางพื้นที่ในพื้นที่เดียวกันนั้นแหละเขาไม่ได้ไปออกในช่วงนั้น
โอเค
เพราะฉะนั้นก็ต้องให้โอกาสในช่วงที่มีการเดินออกโฉนดและพิสูจน์ได้ว่าเป็นพื้นที่เดียวกันกับพื้นที่ที่มีสิทธิ์ที่จะออกโฉนดเนี่ยนะครับ
โอเค โอเค โอเค
เมื่อบุคคลที่อยู่รอบข้างเซ็นรับรองว่าเป็นพื้นที่เดียวกันและไม่เกี่ยวข้องกับ
โอเค
พื้นที่ที่เป็นเขตป่าหรือเขตปฏิรูปเนี่ยครับก็สามารถที่จะออกเป็นโฉนดได้เลยครับ
ครับ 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 ครับครับถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นถ้าผมไปกว้านซื้อภบทห้าจากชาวบ้านผมก็ไปขอออกโฉนดได้สิครับ
ค่ะ ออกโฉนด
ก็มีคนไปซื้ออยู่อะครับเนี่ยผมเลยอยากจะให้ตรวจสอบพวกที่จะไปกว้านซื้อแบบนี้ครับไม่ใช่ได้รับมาจาก
อืม
อ๋อมีคนไป
อืม
พ่อตา
กว้านซื้อให้ตรวจสอบคนกว้านซื้ออืม
เหมือนเหมือนของภรรยาผม นะควรจะไปตรวจสอบพวกอย่างนี้ดีกว่าครับตามจริง
อืม อืมอืมอืม
อ่ะ
หกร้อยไร่เจ็ดร้อยไร่พันไร่ครับไม่ใช่ว่าแปลงหนึ่งสิบห้าไร่แปลงหนึ่งห้าไร่แปลงหนึ่งสามสิบไร่อย่างนี้มันมันเป็นเรื่องของการประกอบทำมาหากินของพ่อแม่เขามาตั้งแต่เบื้องต้นแล้วด้วยครับ
อืม อืมอืม อืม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 เอาเอาเอาโอเคครับขอบพระคุณมากครับคุณชินวรขอบพระคุณ
อืม ขอบพระคุณ
ครับ
มากครับ
นะคะ
ขอบคุณมากครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมครับขอบคุณมากผมก็ชี้แจงเรื่องนี้หลายรอบแล้วครับและ
ครับ
อ๋อชี้แจงไปหลายรอบแล้วอ่ะ
ยืนยัน ด้วยความมั่นใจครับครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณชินวร
ครับครับขอบพระคุณครับ
บุญยเกียรติค่ะ รองประธานวิปรัฐบาลนะคะ เป็นสสนครศรีธรรมราชจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ